สวัสดีครับคลิปนี้ช่อง MUTELU พามาหมู่พิธีกรรมลงณท่าทองฝ่ามือโภคทรัพย์ตำรับอาจารย์คมไตรเวทนะครับ ขอแจ้งข่าวกับลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์คมไตรเวทนะครับวันที่สิบสองซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติ วันที่สิบสองสิงหาคมนี้ครับ จะมีพิธีกรรมไหว้ครูครอบครูบูรพาจารย์ที่สำนักนะครับ พิธีกรรมก็จะเริ่มตอนประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ การจอดรถจอดลาอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ให้จอดที่ถนน ก่อนทางเข้ามาและเดินเข้ามานะครับจะง่ายกว่านะครับ นี่คือภายในอาสมของ อาจารย์นะครับ ก็จะมีวัตถุมงคลที่อาจารย์ อธิษฐานปลุกเสกไว้นะครับ นี่นะครับมีให้เลือกที่หลากหลายมากมายเลยนะครับ ก็พิธีกรรมก็จะจัดที่อาสม อ่าอู่ทองนะครับ วันนี้มี มีลูกศิษย์ที่จะมาลง ฝ่ามือโภคทรัพย์นะครับ เราโชคดีนะครับลูกศิษย์ให้ ให้ถ่ายคลิปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมแล้วก็จะให้อาจารย์คมอธิบายนิดนึงนะครับก่อนเข้าพิธีกรรมนะครับว่า ลงแล้วดียังไงนะครับ
เออขอให้ทินอ่ะ โอ้มาแล้วเหรอ
สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาดูวันว่ามาชมพิธีกรรม ลงณหน้าทอง กับฝ่ามือฝ่ามืออะไรครับอาจารย์
มือโภคทรัพย์
ฝ่ามือโภคทรัพย์นะครับ นี่วันนี้นางแบบ อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับ อาจารย์ครับไอ้ไอ้ลงสองหน้าหน้าทองกับฝ่ามือโภคทรัพย์เนี่ยลงอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม
อ่า ได้
ครับ
แต่ลงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แต่ถ้าเต็มสูตรจริงๆมันมีสาม
ครับ อะไรบ้าง
ลงณชพันรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
นะ ชื่อเดิมจริงๆเขาเรียกณชพันรังสี
ครับ
มันเป็นฉบับของวัดประดู่ลงธรรมอยุธยา
ครับ
สำหรับตำรานี้คาดว่าน่าจะสืบสานมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางหรือตอนปลาย
ครับ
นะ อันนี้เสริมเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์
อันนี้เป็นของโบราณไม่ใช่ของคิดขึ้นใหม่
ของโบราณเราสูตรโบราณทั้งหมด
ครับ
ที่เราทำเราลงมาทุกวิชานะ
ครับ
ไม่ใช่ว่ามาคิดเองทำเอง
ครับ
ทุกศาสตร์ทุกวิชาสืบสานมาจากครูบาอาจารย์บ้าง จากตำรับตำราหรือคัมภีร์ดั้งเดิมบ้าง
ครับ
นะ อันนี้มันจะเน้นทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะ
ครับ
พันครูข้างนอก
ครับ
แล้วก็ไอ้ลงสาริกาลิ้นทอง ลง
ณหน้าทองสาลิกาลิ้นทองและ
อ่าสาริกาลิ้นทองแล้วก็ฝ่ามือโภคทรัพย์
ฝ่ามือ ครับ
หรือว่าฝ่ามือทอง
อาจารย์แต่ก่อนนู้นทำไมคนคิดว่าต้องเป็นพวกนักแสดงถึงลงเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละ
อ๋อก็ท่านเน้นเรื่องเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์อะไรพวกนี้ นะมันก็ต้องเป็นนักแสดงเหตุเพราะว่า สมัยโบราณโบราณเนี่ย ส่วนมากเราทำเกษตร วิถีชนบทโดยทั่วไปเนี่ย สังคมในสมัยอยุธยานะมันยังเป็นสังคมแห่งชนชั้น
ครับ
นะ สังคมแห่งชนชั้นนั่นก็คือเจ้า ขุนนางไพร่แล้วก็ทาส
ครับ ครับ
นะ บรรดาชาวบ้านทั้งหมดคือไพร่
ครับ
ไพร่เนี่ยอาชีพก็คือทำการเกษตร เป็นหลักเลยทำไร่ทำนานะ
ครับ ครับ
แล้วมันจะลงไปทำไมอะทำไร่ทำนา
คือไม่ได้เกี่ยวกับอาชีพต้องติดต่อกับผู้คนไม่ได้ค้าขาย
ใช่ไม่ได้เกี่ยวอ่า พวกจะลงก็คือพวกชนชั้นสูง
ครับ
กับนักแสดงนะชนชั้นสูงก็เช่น
ครับ
<coughs> คหบดีคือพวกพ่อค้า
ครับ
นะพวกพ่อค้าพวกนี้
คหบดีนะครับไม่ได้หมายความว่าต้องใหญ่นะครับพวกพ่อค้าพวกอะไรเนี่ยเขาเรียกคหบดี
อ่า คหบดีพ่อพ่อค้าพ่อค้าที่ร่ำรวย
ครับ ครับ
อ่าต้องร่ำรวยแล้วนะ
ครับ
ถ้าหากว่าเป็นพ่อค้าธรรมดาก็พวกวานิช
อ่า
พวกวานิชหรือพาณิชย์
ครับ
อ่าพวกนี้ค้าขายทั่วไป
ครับ
แต่ระดับคหบดีก็คือทำการค้าจนร่ำรวย
ครับ
นะ ก็เหมือนอย่างพระเจ้าอู่ทองนี่
ครับ
เจ้าอู่ทองนี่ก็ทำการค้าจนร่ำรวย
ครับ
จนกระทั่งได้เป็นผู้นำสูงสุด
ครับ
ทีนี้ <coughs> นับแต่โบราณโบราณมาสรรพศาสตร์วิชาต่างๆเนี่ยมันจะอยู่กับชนชั้นกลางกับชนชั้นสูง
ครับ
ชนชั้นล่างเลยไม่มันไม่รู้จะทำไปทำเพื่ออะไรอะนะ
ครับ
เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับอาชีพที่ที่ตนกระทำอยู่
ครับ ครับ
<coughs> ลงสาริกาก็อยู่ที่การเจรจาการติดต่อนักร้องนักแสดงก็รู้ว่าพวก เทศนาสวดร้อง ถ้าปัจจุบันนี้ก็เช่นว่านักธุรกิจเซลแมนอะไรทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะนักแสดงไง ที่จะต้องใช้การพูดการเจรจา
ครับ
ก็มักจะนิยมลงสาริกาลิ้นทอง
พระที่เทศเทศอยู่นะครับแต่ละรูปนะครับท่านลงมาหมดเหมือนกันนะครับ
อ่า
พระนักเทศ
โอ้ยสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
นักเทศสมัยก่อนเก่งมากเลย
ครับ
วิชาสาริกาเนี่ยนะ
ครับ
แล้วก็มันโอ้มีหลายสูตร มีหลายสูตร
คือไม่ใช่ชาวบ้านลงนะพระยังต้องลงนะครับ
พระลงพระลงโดยส่วนมากสมัยก่อนพระทั้งนั้นแหละนะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ก็ไอ้สาริกามันเสริมทางการเจรจาอยู่แล้ว
ครับ
ว่าว่าด้วยเรื่องปากก็แล้วกันปากและคำพูด
ครับ
ทีนี้ก็ฝ่ามือโภคทรัพย์
ครับ
ไอ้เรื่องฝ่ามือโภคทรัพย์เนี่ยมันก็เป็นความเชื่อนะ
ครับ
เราขอใช้คำว่าเป็นความเชื่อก็แล้วกันนะมันจะจริงร้อยเปอร์เซ็นต์แค่ไหนมันรับรองไม่ได้หรอก
ครับ ครับ
อันนี้เขาเชื่อกันว่ามันสามารถเสริมโชคลาภวาสนาได้
ครับ
ไม่ว่าเราจะประกอบสัมมาอาชีพอันใด
ครับ
มันก็จะไปส่งเสริมให้เจริญรุ่งเรืองในอาชีพนั้นๆบางคนเขาก็ชอบพูดว่าหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง
ครับ เป็นคำมงคลเป็นเรื่องมงคลทั้งนั้นแหละ
อ่าเป็นเรื่องมงคลนะ
ครับ
แต่ว่ามันจะเป็นจริงได้ขนาดนั้นเชียวหรือ
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้หรอก
เสริมกำลังใจ
เอามันเสริมกำลังใจอ่าให้เราเชื่อไสยศาสตร์อย่างผู้มีปัญญา
ครับ ครับ
ไสยศาสตร์ไม่ใช่เรื่องงมงายหรอก ไม่ใช่เรื่องงมงายมันแฝงเอาไว้ ด้วยคติธรรมนะ
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ไปศึกษาคติธรรมตรงนั้น
ครับ
ก็เลยพากันคิดว่าไสยศาสตร์คือเรื่องงมงาย
ครับ
แล้วโดยเฉพาะพูดพวกผู้ที่พูดว่าไสยศาสตร์งมงายเป็นพวกที่ไม่รู้เรื่องไสยศาสตร์
เดี๋ยวก่อนผมได้ไปได้ยินมาคำหนึ่งอวิชชาคือความไม่รู้
อืม
คนที่รู้อวิชชาเนี่ยเป็นความรู้
เป็นความรู้
คือคือเขาไม่ได้คิดว่าเป็นอวิชชา
ตัดออ่างออกไป
ก็เป็นวิชา
เป็นวิชาทันที
ครับ
นะ คำว่าอะมันเป็นภาษาบาลีแปลว่าไม่
คนที่รู้อวิชชาคือคนเป็นวิชา
อ่า
ครับ
อ่าคือผู้ที่รู้อวิชชาคือพวกที่รู้วิชา
ครับ ครับ
นะ
ก็เป็นวิชาไม่ใช่อวิชชา
ไม่ใช่อวิชชา
ครับ
คือเรื่องราวเหล่านี้แหละสังคมไทยเรามันเสียอย่างหนึ่ง
ครับ
เสียตรงที่ว่าไม่ศึกษา ก็ไม่มีความรู้เมื่อตนเองไม่มีความรู้และไม่ศึกษาก็เอามากล่าวโจมตีกันจาบจ้วงกัน
ครับ
นะ ถ้าจะว่าคนเหล่านี้ฉลาดหรือเปล่าไม่ฉลาดหรอก คนโง่ต่างหากเรา
ครับ
พูดโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวมันคือคนโง่
ครับ
เมื่อเราอยากจะรู้หรือสงสัยอะไรเข้าไปศึกษา
ครับ
และศึกษาให้กระจ่างจริง
ครับ
คุณจะเข้าใจและจะรู้นะ
ครับผม
และอีกคำหนึ่งที่ชอบพูดกันคืออะไรเดรัจฉานวิชา
อ่า
โอ้โหพูดกันติดปากมากเลย
คือทำให้คนรู้เดรัจฉานวิชาเนี่ย
อืม
รู้สึกตัวเองไม่ดีแต่ทั้งเป็นวิชา
ใช่ เพราะว่าพูดคำว่าเดรัจฉานปุ๊บเนี่ยจะไปทึกไปนึกถึงหมูหมากาไก่
ครับ
ไปนึกถึงสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ซึ่งในยังความหมายมันคนละเรื่องเลยนะ
ครับ
ความหมายที่พระพุทธเจ้าเรียกเดรัจฉานวิชามันความหมายอย่างหนึ่ง
คือวิชาที่ไม่ควรเรียน
ไม่ใช่ คำว่าเดรัจฉานเนี่ยสัตว์เดรัจฉานเนี่ยนะ
ครับ
ผู้มีร่างกายไปตามขวาง
อ๋อ
มันไม่ได้ตั้งตรงเหมือนมนุษย์
อ๋อ
นะ
ครับแค่นั้นเอง
สัตว์ทุกชนิดมันไปขวางหมดนะ
ครับ
พวกนี้คือพุทธเจ้าจึงบัญญัติว่าให้เรียกเดรัจฉานเพราะกายมันขวางมันไม่ได้
ครับ กระดูกสันหลังมันจะขวางไปกับอ่า
อ่า
ครับ
เอาดูงูก็แล้วกัน
ครับ
ดูหมาก็แล้วกันแม้กระทั่งเป็ดไก่เนี่ยมันไปเพราะมันขวางนี่นะ
ครับ ครับ ครับผม
ขวางคือขวางโลกมันไม่ได้ตั้งตรงนะ
ครับ
ฉะนั้นคำว่าเดรัจฉานวิชาของพระพุทธเจ้าไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจ
ครับ
พระองค์สอนเรื่องอะไรนะ สัจจะความจริงทุกสมุทัยนิโรธมรรค
ครับ
สอนเพื่อมุ่งไปสู่พระนิพพานอันนี้คือทางตรง
ครับ
ถ้าหากว่าอันไหนที่ไม่ไม่ประกอบด้วยทุกสมุทัยนิโรธมรรคเนี่ยมันเป็นขวางทั้งสิ้น
ครับ
มันไม่ใช่วิชาของสายตรงของพระพุทธเจ้าพระองค์จึงใช้ว่าเดรัจฉานเพราะว่าเป็นวิชาขวางไม่ใช่วิชาของสัตว์เดรัจฉาน
ครับ ครับ
แต่คนไปเข้าใจว่าเป็นวิชาของสัตว์เดรัจฉานนะไก่ที่ไหนมีวิชามั้งอะ
ครับ
หมาบ้านไหนมีวิชามั้งอะ
ครับ
ไม่มีอ่า ฉะนั้นพอ คุณเข้าใจคำคำนี้แล้วเนี่ย การที่คุณไปเรียนรับปริญญาทุกวันเนี่ย เป็นไปเพื่อพระนิพพานหรือไม่
ครับ
ไม่ใช่
ก็ต้องถือว่าเป็นเดรัจฉานวิชา
เป็นเดรัจฉานหมด
นี่นะครับถ้าเราแปลตามตัวนะ
นะ เศรษฐศาสตร์ นิติศาสตร์นะวิทยาศาสตร์ทุกอย่างเดรัจฉานหมด
ครับ
เนี่ยคือต้องทำความเข้าใจให้ลึก
ครับผม
ตีตีบาลีไม่แตกแล้วก็มาโจมตีกันเองนะมาตำหนิกันเองเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ
ไอ้ส่วนลงฝ่ามือโภคทรัพย์เนี่ยเพื่อเสริมกำลังใจและก่อเกิดแรงบันดาลใจ และอีกอย่างหนึ่งมันเตือนสติ
ครับ
ทำให้มาก ใช้จ่ายแต่น้อย
ง่ายๆ <laughs> ทำให้มากใช้จ่ายแต่น้อย
ใช่ไม่ใช่ว่าทำไปลงไปแล้วจะร่ำจะรวยไม่มีใครลงให้ได้หรอกงั้นอ่ะ
คือ ครับ ไม่งั้นรวยกันหมดแต่ต้องมีต้องมีความคติธรรมเรื่องอื่นมาใส่หน่อย
รวยกันหมดแล้วอะ ทุกอย่างมันมีคติธรรมแฝงทั้งหมดแหละนะ
ครับ ครับ
อันนี้แหละพวกที่ไม่รู้คติธรรมไม่รู้อุปเทศของโบราณเนี่ยก็เลยโจมตีไง
ครับ
โจมตีไสยศาสตร์ด้วยเรื่องพวกนี้จริงๆไม่ใช่หรอก เขาแฝงอุปเทศแฝงคติธรรมทั้งหมด
ครับ
นะเป็นเรื่องเตือนใจไสยศาสตร์ทั้งหมดรวมแม้กระทั่งวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังแม้กระทั่งพระเครื่อง
ครับ
นะทุกอย่างเลย ตั้งแต่พระราคาถูกถึงราคาแพงพระเก่าพระใหม่ก็ตามแม้กระทั่งสมเด็จวัดระฆังที่มูลค่าหลายสิบล้านเนี่ย
ครับ
เมื่อเราพกพาติดตัวแล้วให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้มีสติ
ครับ
นะไม่ใช่ว่าให้ ชอบพูดกันนะให้ระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณไม่ใช่หรอก
ครับ
อ่า ถ้าหาว่าให้ระลึกตรงนั้นเขาจะเสกทำไม
ครับ
ถ้าระลึกก็ทำออกมาแล้วก็แจกเลยดิ เออนี่เขาเสกนี่ก็เพื่อให้มันเกิดความขลัง
ครับ
อ่า ผู้ผู้ใดที่มีความเชื่อถือศรัทธาน่ะมันก็เกิดปาฏิหาริย์จริง
ครับ
ข่าวข่าวมันก็ที่รู้ว่าเราได้เห็นกับตาก็มีเยอะ
ครับ
แคล้วคลาดปลอดภัยฟันไม่เข้ายิงไม่ออกมันก็มีจริงๆอ่ะ
ครับ
อันนั้นมันคือเรื่องอะไรล่ะ มันขลังด้วยเลยฉานวิชาอีกแล้ว
เป็นวิชาอย่าไปพูด
มันไม่ใช่พุทธคุณนะแต่เราไปอ้างพุทธคุณพุทธคุณพุทธคุณ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ถ้าพุทธคุณแล้วต้องเสกทำไมอ่ะ
ครับ
ต้องคาถาโน้นเสกคาถานี้เสกแม้กระทั่ง สมเด็จโตก็ใช้ ชินบัญชร
ครับ
หลวงปู่นั้นใช้คาถานั้นหลวงปู่นี้ใช้คาถานี้เดรัจฉานทางนั้น
ครับ
เห็นไหมล่ะ เรื่องเดรัจฉานเนี่ยเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่ง
เดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่งวันนี้เดี๋ยว
จะอธิบายให้ฟังว่าพุทธศาสนาคือเดรัจฉานวิชาล้วนๆแล้วจะเข้าใจเลยว่าจริงหรือไม่จริงเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ อาจารย์ครับจะเปิดลงนะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อ่าก็ลงแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ทางเอฟ ซี ทางช่องหรือลูกศิษย์ลูกหาที่ได้ข่าวนะครับอาจารย์ก็จะ มาลงนะตั้งแต่เช้าเย็นๆ
เอ่อก็ปกติก็เปิดประมาณเก้าโมง
เก้าโมง
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นก็แล้วกัน
เก้าโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ
อืมมาตลอดเวลาก็ไม่ได้พักก็ไม่ไหว
ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาดูพิธีกรรมนี้กันนะครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆะ บูชามหาโภคะวะโหติโลกนาถังอภิปูชยามิ สาธุวันทิต <coughs> ตวาอาจาริยังครูปาทังคัจฉาหิ สัพพะกัมมาประสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะ <coughs> สิทธิ พระวันตุเมวันทิตวาตาปโสชละทละมหามุนีมหิโกจัพพะ อ๋อ ดูมือสิ เคยลงไปมั่งยัง
เคยหลายรอบแล้ว
เนอะลงไปมาเยอะแยะ
<laughs> นานแล้วอาจารย์
ครั้งสองครั้งก็พอแล้ว
นานแล้ว
ลงบ่อยมันเสียตังค์บ่อย
เอ้ยน่าจะอาจารย์ยังไม่ได้ไป
อ๋อ
นู่นนาน
ยันตังสันตังอุญชาเจยันตังสันตังอุญชาเจยันตังสันตังอุญชาเจอาทิยันตังสันตังอุญชาเจอาทิยันตังสันตังอุญชาเจยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรหิ เตกาโรโหติสัมโพติตากาโรโหติเต เนกาโรเนมะกาโรมะภูกาโรจะกาจะนาการวิการเวการุอิการุติการุตินาการโรโหติสัมโภจงบังเกิดเป็นนะมิเตภาหุหะติเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวอิติ อาคารยันตังสันตังอุปัชติอาคารยันตังสันตังอุปัชติอาคารยันตังสันตังอุปัชติอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรหิ นาชารีติตินาชารีรีนาชารีทิวรีจมหานามะนังสเหหังวิเสภูเตรัชมหาเตชะอานุภาเวนะอุรปะเทโสเอหิทาสาเอหิทาสีเอหิภริยาเอหิโคนามหิงสา เอหิราชาเอหิราชาเอหิกัสโรเอหิสาโปเอหิมะมะสิทธินันจะสรนังเสถังเอหิลาโภนิรันตรังมหาราโภมหาราพังภะวันตุเต สุรุสุรุจิตตังระพังระภาระภะปันนาโภชนังอุทกังละรังสหจิตตังเอสะเอโสภูโมมุนิโนลาโภสิทธิ นะมามีมามหาราภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวามะนีวาทะนังวาเพชังวาอัตถังวาปัฏฐังวาเอหิเอหิอาคัตเถยะอิติมีมานะมามิหัง สุวรรณรัชตังจรวะไมหังเทหิสาสเตคฤหบดีเศรษฐีกุมภโคสกะเศรษฐีเมนดกะเศรษฐีธนัญชัยยะเศรษฐีทุกตะเศรษฐีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีปุริโสวาอิทธิวาทาสีวาทาสาวาสุวรรณังรัชตังวัฏถังวาโอมมหาทุนทริโพธิสัตโตจะเตวมนุสสานังตรมาโภคาวะคิปปังคิปปะมหาสัมปติ สุขังอร <coughs> สรกะทะนังอหังวันทามิสิทธิสวาหุม อ่า โภคะโภคังลาภะลาภังทะนังมานิโภคะโภคังลาภะลาภังทะนังมานิโภคะโภคังลาภะลาภังทะนังมานิ เอหิมะมะเอหิมามานะชาลีติ เอหิมะมะเอหิมามานะชาลีติ ยันตังสันตังมนุชายเดยันตังสันตังมนุชายเดยันตังสันตังมนุชายเดอาทิยันตังสันตังมนุชายเดอาทิยันตังสันตังมนุชายเดยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรหิ เตกาโรโหติสัมภโวจงเป็นเตชะกาโรโหติสัมภโวชะสุกาโรโหมสุเนกาโรเนมะกาโรมะภูกาโรโหมภูจะกาโรจะเนกาโรโหมเนมะกาโรมะภูกาโรภูจะกานาวิกาเวกาอิกันติ นะกาโรโหติสัมภโวจงว่ามึงเกิดเป็นนะมิเตพาหุหะติเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวอิติ อาคารยันตังสันตังอุปเจติอาคารยันตังสันตังอุปเจติอาคารยันตังสันตังอุปเจติอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรอาคารยันตังสันตังวิกึงคะเรหิ นะชาลีติตินะชาลีลีนะชาลีสิวลีจมหานามะนังสาเหหังวิวเสภูเตรัชมหาเตชะอานุภาเวนะอุรปเทโส เอหิทาสาเอหิทาสีเอหิภริยาเอหิโคนามะหิงสา เอหิรัชะเอหิราชาเอหิกตโรเอหิสาโปเอหิมะมะสิทธินันจะสรนังเสถังเอหิลาโภนิรันตรังมหาราโภมหาราพังพระวันตุเต สุรุสุรุจิตังละพังละปาละภะปนาโภชนังอุทกังละรังสหจิตตังเอตะเอโสภูโมมุนิโนลาโภสิทธิ นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัชตังวามะนีวาทะนังวาพีจังวาอัตถังวาปัตถังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยะอิติมีมานะมามิหัง สุวรรณรัชตังจรวะไมหังเทหิสาสเตคฤหบดีเศรษฐีกุมภโคสกะเศรษฐีเมนดกะเศรษฐีธนัญชยะเศรษฐีตะเศรษฐีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีปุริโสวาอิทธิวาทาสีวาทาสาวาสุวรรณังรัชตังวัฏทังวาโอมหาสุนทริโพธิสัตโตยเตวมนุสสานังตรมาโภคาวะคิปังคิปมหาสัมปติสุขังสรกะทะนังอหังวันทามิสิทธิสวาหุม อ่า อ๋อไม่ไปลงเลย
พี่รบกวนใกล้หน่อย
เออ เอาดูสองมือก่อน โภคังลาภะลาพังทะนังมานิ เอหิมะมะเอหิมามานะชาริติ เอหิมะมะ เอหิมามานะชาริติ ยันตังสันตังวนชายเตยันตังสันตังวนชายเตยันตังสันตังวนชายเตอาทิยันตังสันตังวนชายเตอาทิยันตังสันตังวนชายเตยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรยันตังสันตังวิกึงคะเรหิ เตกาโรโหติสัมโภเกิดเป็นเตชะกาโรโหติสัมโภจะสุกาโรโหสุเนกาโรเนมะกาโรมะภูกาโรภูจะกาโรจะนาการโรนาวิกาโรมิเวกาโรอิกาโรติกาติ นาการโรโหติสัมภโวจงว่ามึงเกิดเป็นนะมิเตพาหุหติเตชะสุเนมะภูจะนาวิเวอิติ นะชาริติตินะชาลีลีนะชาลีติวลีจมหานามะ นางสาเหหังวเสภูเตระจะมหาเตชะอานุภาเวนะรุปเทโสเอหิทาสาเอหิทาสีเอหิภริยา เอหิโคนามะหิงสาเอหิรัชะเอหิราชาเอหิโคตโรเอหิสาโปเอหิมะมะสิทธินันจะสรนังเสถังเอหิลาโภนิรันตรังมหาราโภมหาราพังภะวันตุเต สุรุสุรุทิตังละพังละภาละภาปันนาโภชนังอุรกังละรังสหติตังเอสะเอโสภูโมมุนิโนลาโภสิทธิ นะมามิมามหาลาภาอิติพุทธัสสะสุวรรณังวารัจตังวามะนิวะทะนังวาปีชังวาอัตถังวาปัทังวาเอหิเอหิอาคัตเฉยยะอิติมีมานะมามิหัง สุวรรณรัชตังจรวะไมหังเทหิสาสเต กฤหบดีเศรษฐีกุมภโคสกะเศรษฐีเมนกะเศรษฐีธนัญชยะเศรษฐีทุกตะเศรษฐีอนาถบิณฑิกะเศรษฐีปุริโสวาอิทธิวาทาสีวาทาสาวาสุวรรณังรัชตังวัฏทังวาอมมหาทุนทริโพธิสัตโตจเตวมนุสสานังธรมาโภคาวะคิปังคิปมหาสัมปติสุขัง สลกะทะนังอะหังวันทามิสิทธิสวาหุม อ่าอ่าโชคดีลูกโชคดี
อาจารย์ครับก่อนจบคลิปนี้งานไหว้ครูของอาจารย์ยังไงครับ
งานไหว้นบเคารพครูอันเป็นงานที่จัดขึ้นประจำปีทุกทุกปีนะ
ไม่ต้องยาวนะครับเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่างหากจะ
ตาม อ่าตามโบราณประเพณีก็ในปีนี้ก็จะจัดขึ้นในวันที่สิบสองสิงหาคมที่ตรงกับวันเสาร์นะเสาร์สิบสองสิงหาคมอันตรงกับวันอุดมมงคลของประเทศชาติเราก็คือตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดี
ครับ
เราก็เลยกำหนดพิธีงานไหว้ครูขึ้นในวันนั้น
ครับ
นะ ก็กำหนดการก็ไม่มีอะไรมากมายในปีนี้เราก็ไม่ได้จัดใหญ่โตอะไรนักหนาหรอกเอาพิธีธรรมดาธรรมดาประมาณไม่เกินเก้าโมงเช้านะหรือว่าเก้านาฬิกาจะทำพิธีบวงสรวง อัญเชิญเทพเทวาตามโบราณประเพณีแล้วก็สังเวยครูตามลำดับชั้นจนกระทั่งเสร็จเรียบร้อยนะจากนั้นมาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่าสี่โมงครึ่ง เราก็จะมีการถวายสังฆทานแก้กรรมอย่างที่เคยทำมาตลอดมา
ครับ
ฉะนั้นท่านใดที่จะมาร่วมถวายสังฆทานแก้กรรมด้วยในวันนั้นก็ขอเชิญได้เลยนะ
ครับ
สิบโมงครึ่งเริ่มพิธีสังฆทานแก้กรรมอพอสิบเอ็ดโมง เราก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์เก้ารูป
ครับ
นะทำบุญ เลี้ยงเพลพระถวายเพลพระ อพอพระฉันเพลเสร็จเรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีการครอบเศียรหรือว่าครอบครูนะ
ครับ
ซึ่งการครอบเศียรครอบครูนี่เรายุติหรือว่าหยุดมาหลายปีแล้วไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วที่ไม่ได้ครอบมา
ตั้งแต่ หยุดตั้งแต่ก่อนโควิด
ก่อนโควิดก่อนโควิดจริงๆเราตั้งใจจะหยุดครอบแล้วไม่ครอบอีกต่อไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าผู้ที่ศรัทธามีเยอะคนที่อยากครอบอ่ะ โอ้โหถามทุกปีเลย มีครอบเศียรไหมมีครอบเศียรหรือเปล่าเงี้ย
เดี๋ยวเราจะไปทำอีกคลิปหนึ่งนะครับครอบเศียรครูแล้วดียังไงไม่ครอบแล้วยังไง
อ่าใช่ ฮะ อ่าปีนี้ก็เลยเอาเริ่มครอบให้อีกสักปีก็แล้วกันนะก็เลยมีการครอบครูก็น่าจะเริ่มจากประมาณเที่ยงเที่ยงวันก็จะเริ่มพิธีครอบครูนะ
ครับ ครับ ติดตามข่าวสารเข้าของอาจารย์ได้เฟซเหมือนเดิม
อ่าทำเฟซบ้างก็ YouTube นี่แหละอ่า
YouTube บ้าง TikTok บ้าง
YouTube ก็จะไล่ไปเรื่อยๆ TikTok บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะติดตามได้
ครับผม ครับ
นะความเคลื่อนไหวของทางสำนักเราว่าจะมีงานบุญงานกุศลอะไรบ้างเพราะว่างานบุญสาธารณประโยชน์อะไรต่างๆมีเยอะ
ครับ
ของเรามีตลอดนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทุกท่าน